ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารโปรดทราบเที่ยวบินที่จะไปเมืองศิวิไลกกำลังจะออกเดินทางในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ขอความกรุณาท่านไปยังประตูทางออกหมายเลขความจนและขัดสนเข้าสู่ประตูความสุขความร่ำรวยสมบูรณ์พูนสุขสำหราท่านควรมีแต่สิ่งที่ดีๆที่ติดตัวไปเท่านั้นทางเราไม่อนุญาตให้นำความจนความเศร้าหมองความผิดหวังความทุกข์ยากลำบากเข็นใจ โรคภัยไข้เจ็บหรือสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงติดตามตัวไปนะคะกรุณาทิ้งลงถังขยะณนะประตูทางออกก่อนขึ้นเครื่องด้วยค่ะเที่ยวบินที่จะไปแดนสีวิลยนี้จะใช้เวลาบินบนในเมืองสีวิลยัยชั่วโคตดชั่วลูกชั่วหลานของท่านกรุณาลัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะจุดหมายปลายทางคือความร่ำรวยมั่นคงสมบูรณ์พลนสุขทั้งเงินตราอาหารสุขภาพที่แข็งแรง จิตใจที่เบิกบานเครื่องดื่มที่ท่านจะได้รับผสมไปด้วยมิตรไตรีอาหารที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงของว่าที่ทำให้เบิกบานใจที่รวบรวมรอยยิ้มเข้าด้วยกันสลักรวมแห่งความสำเร็จที่กินแล้วจะมีแต่โชคลาภสู่โลกแห่งความก้าวหน้าค่ะขอให้ผู้โดยสารนำพาครอบครัวสู่เที่ยวบินแห่งความสุข มีความรื่นรมมีความสะดวกสบายตลอดเส้นทางการบินที่แดนสีวิไลนี้นะคะ